ในแต่ละวันนะคะ เราจะทำยังไงให้เราเหลือพลังที่จะเก็บแรงเอาไว้อ่านหนังสือ สิ่งที่เราจะต้องทำในแต่ละวันนะคะ ก็คือว่างานที่เข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหน ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคแค่ไหน ให้มองสิ่งนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วเราก็แก้ตามสถานการณ์ ตามความรู้ ตามกฎ ตามระเบียบ สุดความสามารถ โดยที่ในระหว่างที่คุณทำงาน หรือในระหว่างที่เรากำลังแก้ปัญหาเนี่ย เราจะต้องไม่กังวล ก็แค่ทำตาม งาน หรือทำตามหน้าที่ หรือทำตามกฎระเบียบที่เราจะต้องนำมาอิงในการแก้ปัญหานั้นๆ เท่านั้นเอง พอเรารู้สึกว่าอะเราก็คืองานเข้ามาแล้วก็แค่ทำ มีปัญหาเข้ามาแล้วก็แค่แก้ แค่นั้นเลยค่ะ อะไรที่มันทำให้เราเครียดหรือเราเหนื่อยเราท้อ มันคือความคิดเราทั้งนั้น เราจะคิดว่า อะไรเนี่ย มาอีกแล้วหรอ ยากจังเลย ปัญหาอะไรเยอะแยะ ไม่รู้จะแก้ยังไงดี อะไรก่อนแล้วจะแก้ยังไง คือทุกอย่างเราลดการบ่น การบ่นมันเหมือนกับเป็นการที่คุณตอกย้ำความรู้สึกลบๆ เมื่อคุณพูดถึงสิ่งที่เป็นลบๆเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้สมองหรือเซลล์ของเราเนี่ย มัน ทำงานได้ถดถอยน้อยลงไป ประสิทธิภาพในการคิดหรือการทำงานมันจะลดลงไปเลยโดยอัตโนมัติ เวลาที่เราจะคิดแก้ปัญหาหรือทำงาน มันรู้สึกลนและมันคิดไม่ออก มันไม่ไบรท์อ่ะ มันอารมณ์นั้น นี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึก คุณเคย สังเกตตัวเองไหมว่าเวลามีงานเข้าหรือมีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาในระหว่างวัน สิ่งแรกคือคุณต้องพูดและต้องบ่นหรือต้องพูดอะไรสักอย่างอะที่มันเป็นสิ่งลบๆ เมื่อไหร่ที่เราพูดถึงสิ่งลบๆนั่นแหละ มันคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการทำงาน ให้การทำงานไม่ไหลลื่น แล้วยากกว่าเดิม ลองเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนนิสัยการทำงานใหม่ และคุณจะมีพลังเหลือที่จะอ่านหนังสือทุกวันหลังเลิกงาน เพราะคุณจะไม่เหนื่อยและก็ไม่เครียด